กลับมาเบรกที่ สาม นะครับ ช่วงนี้เราจะมาดู Asia Rama กันนะครับ อย่าลืมส่งประเด็นเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ที่ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับรุ่นรับของรางวัลของเราในวันนี้นะครับ ส่วน Asia Rama เราจะมาพูดถึงดาราที่เป็นสัญลักษณ์ของหนังตรุษจีนกันครับ
Asia Rama ภูมิใจเสนอ สัญลักษณ์ตรุษจีน ตรุษจีนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวงการหนังในยุคนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เฉพาะสำหรับหนังจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นสัปดาห์ที่ว่าทรงอิทธิพลต่อวงการหนังในระดับโลกกันเลยทีเดียว ทุกๆปีจะมีหนังจีนฟอร์มใหญ่เข้าฉายพร้อมกันหลายๆเรื่อง และหนังก็ยังทำเงินได้ในระดับมหาศาล ชนิดที่ว่าเทศกาลสำคัญของฝั่งตะวันตกอย่างวันขอบคุณพระเจ้า หรือวันคริสต์มาสยังเทียบไม่ติด ซึ่งปีนี้ก็มีหนังฟอร์มดีๆเข้าฉายมากมาย ทั้งที่ฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะหนังไซไฟ The Wandering Earth ที่ตอนนี้ทำเงินใกล้ หนึ่งพัน ล้านหยวนไปเรื่อยๆแล้ว ทั้งๆที่ฉายมาได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้น ส่วนที่ฮ่องกงหนังตรุษจีนก็ยังคงเน้นแนวฮาๆที่ขายมุกตลกท้องถิ่น แบบที่คนฮ่องกงเท่านั้นที่จะเก็ต
留意育婴室附近的可疑活动。
เดิมทีช่วงตรุษจีนจะเป็นช่วงเวลาสำหรับฉายหนังฟอร์มใหญ่ๆ อาจจะเป็นหนังแนวกังฟูอย่างยอดมนุษย์ยุทธจักรของชอบราเดอร์ ที่เข้าฉายและทำเงินอยู่ในช่วงตรุษจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนมาถึงยุค แปดสิบ ผู้อำนวยการสร้างชื่อดังอย่างหวงไปหมิง ก็เริ่มมีไอเดียที่จะสร้างหนังตลก เพื่อฉายในช่วงตรุษจีนโดยเฉพาะ โดยจะเป็นหนังประเภทที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย และเหมาะสำหรับเทศกาลสำหรับครอบครัวอย่างตรุษจีนโดยเฉพาะ อย่างหนังชุด Happy Ghost
着得咁暴露，
หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ
似至正經學生啊！
ผียืดได้เอาไว้นำโชค
同油尖妹有咩分別啊？你哋個個着裙，應該以我為榜樣，應該學我咁。
ก่อนที่หวงไปหมิงจะประสบความสำเร็จกับหนังตรุษจีนชุด กระทิงสู้ปู้เหลียวฉิง ที่เล่าเรื่องราววุ่นวายในครอบครัว หนังสร้างออกมาถึง หก ภาค โดยเนื้อหาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แต่จะเล่าเรื่องคล้ายๆกัน คือเหตุการณ์วุ่นๆในครอบครัวที่มีลูกชายหลายคน ซึ่งเวอร์ชั่นที่ดังที่สุดก็คือ หนังภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่สร้างความฮือฮาด้วยการจับเอาเลสลี่จางมาแสดงร่วมกับโจซิงฉือ ว่ากันว่าหนังต้องทุ่มทุนจ่ายเงินค่าตัวดาราสูงมาก เพราะแต่ละคนไม่อยากเสียเหลี่ยม ได้ค่าตัวน้อยกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายคนที่รับทรัพย์ไปมากที่สุดก็คือโจซิงฉือ ที่เพิ่งจะดังจากคนตัดเซียนในตอนนั้นนั่นเอง
電腦成主。
กระทิงสู้ปู้เหลียวฉิงทำให้โจซิงฉือกลายเป็นสัญลักษณ์ของตรุษจีนไปเลยแทบทุกปีจะต้องมีหนังใหม่ของโจซิงฉือเข้าฉายและแน่นอนว่าอีกเครื่องหมายการค้าของตรุษจีนก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเฉินหลงที่ถ้าไม่มีหนังเข้าฉายในช่วงปีใหม่จีนชาวจีนชาวฮ่องกงก็คงจะรู้สึกเหมือนขาดขาดอะไรไปในชีวิตหนังดังอย่างใหญ่ฟัดโลกที่เรื่องราวเกิดขึ้นในนิวยอร์กแต่ไปถ่ายทำกันที่แคนาดาก็โด่งดังและทำเงินอย่างถล่มทลายในตรุษจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แถมยังเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่เสี่ยงตายจนเฉินหลงบาดเจ็บหนักกับฉากนี้จนเกือบจะถ่ายทำหนังเรื่องต่อไปไม่ไหวสุดท้ายในเร็วฟ้าผ่าเฉินหลงถึงกับต้องยอมใช้ตัวแสดงแทนในหลายๆฉากเพราะหนังต้องเร่งถ่ายทำเพื่อให้เข้าฉายให้ได้ในตรุษจีนปีถัดไปนั่นเอง ปัจจุบันเฉินหลงอายุหกสิบเศษแล้วคงจะเล่นฉากบู๊หนักๆเหมือนเดิมไม่ได้อีกแต่ก็อย่างน้อยก็ยังส่งหนังแฟนตาซี The Knight of Shadows Between หยินแอนหยางเข้าฉายแม้จะแตกต่างจากหนังเก่าๆของเฉินหลงอยู่บ้างแต่การชมหนังเฉินหลงในช่วงตรุษจีนก็เป็นสิ่งที่แฟนหนังหลายๆคนคุ้นชินกันมานาน
นี่แหละครับ Asia Rama ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครอยากจะให้เขาทำเรื่องไหน อยากจะสงสัยอะไรก็ไปถามใน Facebook Asia Rama แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปดู Scoop กันครับ เป็น สามสิบ วินาทีที่ทรงพลังในสายตาแฟนๆ Marvel Studio จริงๆ แล้วครับ กับสปอตโฆษณาของภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame เพราะถ้าเทียบกับตัวอย่างหนังชุดแรกที่ปล่อยออกมาพร้อมกับการเฉลยชื่อตอนนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันแล้ว สปอตตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้มีอะไรใหม่ๆมาให้แฟนๆ Marvel ช่างคิดได้คิดมากกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ ซึ่งพอเห็นแบบนี้มันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงความทรงจำตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาที่เรามีต่อหนังของ Marvel Studio ครับ ตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบัน ที่ทุกเรื่องทุกครั้งได้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาที่บางทีก็หลอกเราแบบเปิดไว้อย่าง แล้วพออยู่ในหนังกลายเป็นอีกอย่าง
Bloody hell, bloody hell.
หรือ บางทีก็มีแต่ในตัวอย่างในหนังดันไม่มี นอกจากนั้นแล้วต้องบอกว่าตัวอย่างจาก Marvel Cinematic Universe ทั้งหลายทำหน้าที่ของมันได้ดีครับ โดยเฉพาะไอ้หน้าที่โดยตรงในการเรียกน้ำย่อย ยั่วน้ำลายเราคนดูนี่แหละครับ ซึ่งในตัวอย่างเหล่านี้นะครับ มีหลาย ๆ จังหวะครับที่ผมยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าแม่ตอนดูเนี่ย มันยั่วน้ำลายเราให้อยากดูแบบแทบจะเปียกจนถึงหัวเข่าเลยล่ะครับ เริ่มจาก หนังเรื่องที่ สอง ของ Marvel Cinematic Universe นะครับ เรื่อง The Incredible Hulk จากปี สองพันแปด ครับ
It's beyond my comprehension.
หนังเดี่ยวของไอ้ยักษ์เขียวกับดรบรูซแบนเนอร์ที่ยังคงแสดงนำโดยเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันอยู่ครับ ซึ่งต้องบอกว่างานหนังเรื่องนี้เป็นงานที่ได้รับส่วนบุญมาเต็มๆแล้วครับ จากความสำเร็จของ Iron Man หนังเรื่องแรกของสตูดิโอเพราะ ตอนโฆษณา Iron Man ภาคแรกเนี่ย ต้องบอกว่าตัวอย่างปล่อยออกมา เรายังงงๆ และรู้สึกเฉยๆ กับมันอยู่ครับ ว่ามันคงเป็นแค่หนังซูเปอร์ฮีโร่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่ไหนได้
You think you're the only superhero in the world?
พอเขาเกริ่นเรื่องราวของจักรวาลมาเวลมาเนี่ย เต็มๆครับ
Nick Fury, director of S H I E L D.
ส่วนบุญส่วนกุศลที่สร้างไว้ตั้งแต่ตอนท้าย Iron Man ภาคแรก
I'm here to talk.
ก็ไหลมารวมกันที่ Incredible Hulk เรื่องนี้ซึ่งเป็นผลงานเรื่องที่สองของสตูดิโอ
We've never seen anything even close to your level of exposure.
และจังหวะที่ทำให้เราคนดูรู้สึกว่า โปรแกรมนี้มันพลาดไม่ได้แน่ๆก็คือ ตอนที่เขาให้เราได้เห็นตัวร้ายของเรื่องอย่าง Abomination จังหวะที่ปะทะกันนี่แหละครับ โอ้ยเช็ดน้ำลายแทบไม่ทันครับ ต่อมา
Rogers, Stephen.
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราตื่นเต้นในประเด็นเดียวกันไหมนะครับ เพราะส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากครับ ที่ Captain America The First Avenger เขาจะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
I can offer you a chance.
He will be the first.
ซุปเปอร์ฮีโร่ในยุคที่ยังไม่ไฮเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่มันเป็นองค์ประกอบที่ช่างน่าสนใจจริงๆ แต่สิ่งที่ Marvel Studio เอามายั่วน้ำลายเราได้ผลมากๆในตัวอย่างนี้ก็คือ จังหวะที่ตัวละครเปิดประตูออกมา แล้วให้เราได้เห็นกัปตันถือปืนออกมาร่วมรบกับทีมของตัวเองนี่แหละครับแม่นี่แหละส่วนประกอบที่ดูลงตัวสุดๆของความสมจริงและความยอดมนุษย์ อีกงานสำคัญของ Marvel Cinematic Universe ครับ
War has started.
Avengers นี่คือตัวอย่างที่สองของ The Avengers นะครับ หนังรวมจักรวาลเรื่องแรกของสตูดิโอครับ ตัวอย่างที่บอกกับเราตรงๆเลยว่าโลกกำลังจะมีภัย แล้วนิกฟิวรี่ก็เลยออกมารวบรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ให้กลายเป็นทีม The Avengers
Asking me to do.
จริงๆ แค่เห็นว่าทางสตูดิโอจะทำหนังรวมฮีโร่ที่ตามมาตั้งแต่ Iron Man กัปตันอเมริกา ธอร์ แล้วก็ฮัลค์เนี่ย แค่ได้รู้แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วล่ะครับ แต่ยิ่งกว่านั้นในตัวอย่างเราได้เห็นทั้ง ทอร์ไอออนแมนและกัปตันอเมริกาเผชิญหน้ากัน หรือ ในตอนที่เทพเจ้าสายฟ้าอย่างทอร์ยกเอาค้อนทุบไปบนโล่ของกัปตันอเมริกา แค่นี้มันก็จะตายอยู่แล้วล่ะครับ แต่ พอถึงช็อตนี้ ภาพประวัติศาสตร์ภาพแรกของการรวมทีม Avengers กล้องที่ค่อยๆหมุนพาเราไปเห็นสมาชิกแบบครบทีม แล้วจบลงด้วยโลโก้ Avengers เต็มๆครับ อ้าปากค้างน้ำลายท่วมกันแบบแทบไม่รู้ตัวเลยครับ ต่อเลยครับ
I'm Tony Stark.
พูดตรงๆนะครับว่าจริงๆแล้วตัวอย่าง Iron Man ตั้งแต่ภาคแรกมาเนี่ยน่าสนใจครับ น่าดู แต่ไอเราจะตื่นเต้นจนน้ำลายยืดน้ำลายย้อยเนี่ยผมว่า Iron Man เองยังทำไม่ได้ครับ กระทั่งในตัวอย่างหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ สาม ที่ใส่มาทั้งตัวร้ายจอมโหดอย่าง The Mandarin สภาพตกต่ำพ่ายแพ้สะบักสะบอมของโทนี่สตาร์ค ใช่ครับ ภาพเหล่านี้มันน่าสนใจ แต่มันยังจี๊ดไม่พอครับจนกระทั่ง Marvel Studio ปล่อยที่เด็ดออกมา หลังจากที่เราเห็นชื่อและโลโก้ Iron Man ภาค สาม ปรากฏขึ้นบนจอ ที่โทนี่สตาร์คคุยกับโรดี้เพื่อนของแกนั่นแหละครับว่าเราต้องการกองหนุน
We do need backup.
That's your department.
เท่านั้นแหละครับจำได้ว่าตอนนั้นยังไม่รู้อะไรครับ รู้แต่ว่า โอ้ <laughs> ไอออนแมนเพียบเลยครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วย
Here's my boy.
Too busy!
ภาคต่อมาของกัปตันอเมริกาครับ Captain America Winter Soldier งานที่เล่าต่อจาก The First Avenger ที่ Steve Rogers มาทำงานร่วมกับ S H I E L D อย่างเป็นทางการครับ ตัวอย่างหนังค่อนข้างทำให้เราได้เห็นนะครับว่า Captain America Winter Soldier ดูจะมีกลิ่น และมีบุคลิกที่แตกต่างจากหนัง Marvel เรื่องอื่นๆที่ทำมาครับ และที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้ก็คือ การที่เขาฉายให้เราได้เห็นตัวละครเก่าอย่างบักกี้บาร์ในโฉมใหม่ Winter Soldier แต่ฉากที่ผมว่ามันคือ moment ช็อกช็อกของแฟนๆ Marvel ก็คือตอนท้ายของตัวอย่างครับ ตอนที่สตีฟโรเจอร์กระโดดทะลุหน้าต่างตามคนร้ายไป แล้วก็จัดการใช้โล่ของตัวเองนั่นแหละครับเขวี้ยงใส่ Winter Soldier ปรากฏว่า มันรับโล่กัปตันได้เฉยเลยครับ <laughs> ชิบหายแล้ว หนังภาคต่ออีกเรื่องหนึ่งครับ ตัวอย่างที่ สาม ของหนังเรื่อง Guardian of the Galaxy Volume ทู ครับ งานที่ผมไม่ยอมรับกันตรงๆเถอะครับว่าตอนตัวอย่างภาคแรกเนี่ย
Star-Lord.
Who?
Marvel Studio ออกมาโปรโมทเรายังอยู่ในอารมณ์ที่ว่าใครวะ มันคืออะไร มากกว่าจะตื่นเต้นน้ำลายหกอยากดูนะครับ แต่พอหนังภาคแรกฉายจบไปเท่านั้นแหละครับ หายห่วงครับทุกคนรู้จักและหลงรัก Star-Lord Gamora Drax Rocket และ Groot ทันทีครับ ฉะนั้นหนังภาคต่อ Guardians of the Galaxy Volume ทู ก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอย
Groot, put your seatbelt on!
และสิ่งที่ Marvel ทำกับเรายังคงเหมือนเดิมครับ ให้เราได้เห็นชัดๆ ครับว่าทีเด็ดในเรื่องราว และอารมณ์ขันของ Guardians of the Galaxy ยังคงอยู่อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยใน Volume ทู นี้ครับ ซึ่งก็น่าดูครับ แต่เอาจริงๆนะครับ มันยังไม่มีอะไรกระตุ้นต่อมได้มากนัก จนกระทั่งตอนท้ายที่เขาปล่อยตัวละครของเคิร์กรัสเซลโผล่ออกมา แล้วบอกความจริงว่า
I'm your dad, Peter.
ความจริงที่ทำให้ทั้งเราคนดูและ Star-Lord ช็อกอ้าปากค้างไปพร้อมๆกัน มาที่หนังทอกันบ้างครับ ทอภาคต่อภาคที่ สาม หรือว่า Thor Ragnarok นี่คือ teaser ของ Thor Ragnarok ครับ ตัวอย่างสั้นๆ ที่พอจะปล่อยกลิ่นออกมาให้เราได้รู้แล้วล่ะครับว่า เออ คราวนี้ทอมาสายฮาๆบ้าง ไม่ได้เครียดแบบสองภาคแรกครับ พร้อมกับอารมณ์ของ teaser ที่ร็อกสุดขั้วครับกับ Immigrant Song จาก Led Zeppelin และจังหวะที่ผมว่าทำเอาแฟนๆ Marvel ไม่ได้แค่ตื่นเต้นนะครับ แต่มันทำให้เราแอบมีความหวังกับทอขึ้นมาอีกโขเลยก็คือ อีตอนที่คู่ต่อสู้ในสนามประลองของทอปรากฏตัวขึ้นมาครับ ใช่ครับ Incredible Hulk นั่นเองครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะลงเอยด้วยการกระโจนใส่กันแบบนี้ ถามจริงๆครับ เห็นแบบนี้แล้วฉากต่อสู้เนี่ย ใครมันจะไม่อยากดูบ้างครับ หนังกัปตันอเมริกาอีกสักเรื่องครับ นี่คือภาคต่ออีกหนึ่งภาคนะครับของกัปตันอเมริกาภาคที่ สาม ครับกัปตันอเมริกา Civil War หนังกัปตันอเมริกาที่ <laughs> ดูหน้าตาอย่างกับหนังอเวนเจอร์นะครับ เพราะมีการรวบรวมตัวละครไว้เต็มไปหมดครับ ซึ่งจากตัวอย่างนะครับแหม่หนังเต็มไปด้วยกลิ่นของความเครียด และความขัดแย้งจริง ๆ ครับ เมื่อสองแกนนำของอเวนเจอร์อย่างโทนี่สตาร์กและสตีฟโรเจอร์ดูจะมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ก่อนที่ตัวอย่างจะเผยเรื่องราวให้เราได้เห็นครับว่า คู่ต่อสู้ของอเวนเจอร์สคราวนี้ไม่ใช่ตัวร้ายจากต่างดาว แต่มันคือพวกกันเองนี่แหละครับ กับวาระที่ฮีโร่หันหน้ามาต่อสู้กัน พร้อมกับความใจดีของ Marvel Studio ที่เผยภาพฉากเด็ดในสนามบินให้เราได้เห็นนิด ๆ หน่อย ๆ ครับ และจบลงตรงช็อตที่ผมว่าอันนี้เอกฉันท์ครับทำเอาแฟนๆ Marvel ปากค้างกันเป็นแถบ ตอนที่โทนี่สตาร์กตะโกนว่า
On the roost!
มันเป็นการยืนยันครับว่า Marvel ได้สไปเดอร์แมนมาอยู่ในจักรวาลเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับบางส่วนบางตอนของตัวอย่างหนังจาก Marvel Studio ที่ปล่อยออกมาแล้วออกฤทธิ์ต่อน้ำย่อยของเราคนดูหนังจริง ๆ ครับ ซึ่งผมว่าถึงวันนี้นะครับ เอาเข้าจริงๆ Marvel Studio แทบจะไม่ต้องพยายามทำการตลาด หรือว่างัดทีเด็ดอะไรออกมาขายเอามาโชว์มายั่วน้ำลายแล้วล่ะครับ เพราะณวันนี้เอาแค่ว่า Marvel Studio จะทำหนังเรื่องใหม่ จะเข้าวันไหนเดือนไหน แค่นี้ก็เพียงพอเหลือเฟือแล้วล่ะครับ ที่จะทำให้แฟนๆ ควักกระเป๋าตังค์ซื้อตั๋วหนัง แต่รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์กับคนดูหนังที่เชื่อถือและศรัทธาขนาดนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ หรือว่าสร้างขึ้นได้เพียงข้ามคืนครับ แต่มันคือสิ่งที่ Marvel Studio สร้างขึ้นและสั่งสมความเชื่อถือกันมานับเวลารวมกว่า สิบ ปีครับ กับวิธีการที่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับ นอกจากว่าการสร้างผลงานในแบบที่แทบไม่มีแล้วครับ ที่ Marvel Studio จะมาแบบตัวอย่างโคตรมัน แต่ในหนังนั้นกลับแทบจะดูไม่ได้เหมือนผู้กำกับบางคนครับ <laughs>
อ
ทำไมต้องต่อยคนืแก่ขนาดนั้นน่ะเอ้ย
ม <chuckles> เดือดเดือดเดือดมา
ไปดู Box Office ครับ
อันดับ ห้า นะคะ The Lego Movie สอง ค่ะ รายได้วันแรกเท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านค่ะ อันดับ สี่ นะคะ The Knight of Shadows ค่ะ Between Yin and Yang นะคะ สามจุดสองหก ล้านค่ะ ส่วนอันดับ สาม นะคะ ตกเป็นของรักไม่เป็นภาษาค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้นะคะ ห้าจุดห้าห้า ล้านค่ะ
อืม
อันดับ สอง Escape Room ค่ะรายได้สุดสัปดาห์นี้แปดจุดสามเจ็ดล้าน
เฮ้ยเยอะ เสียบลม สิบ
รายได้รวม สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านค่ะ ส่วนอันดับหนึ่งนะคะ ตกเป็นของ How to Train Your Dragon ภาค สาม ค่ะ รายได้ประจำสัปดาห์นี้ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้าน รายได้รวม เจ็ดสิบสี่จุดแปดเจ็ด ล้านค่ะ
เย่เย่เย่
ผู้โชคดีในสาย
ผู้โชคดี
คุณจงยศอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอบว่าแชร์ว่าเรื่องไหนคะ
อ่า Suicide Squad ครับตอนนั้น
Suicide Squad
อ่า
ใช่ครับตัวอย่างมันมันดูดีมากๆเลยครับแล้วก็ใช้เพลงครับ
อ่าแสดงว่า แสดงว่า
แสดงว่าพอไปดูจริงแล้ว
<laughs>
อย่าขำอย่างนั้นสิครับ
<coughs> ขำแห้ง ขำแห้ง
อย่า อย่างนั้นสิฮะเป็นยังไงครับพอไปดูจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปดูจริงแล้วเอ่อตัวโกงมันก็ยังยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
อ๋อ
คิดว่า
อืม
คือร้ายไม่สุด
มันน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าทั้งทั้งเพลงที่เอามาใช้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ Bohemian Rhapsody มันดูแบบทรงพลังมาก
อ๋ออ่าใช่ใช่เขาใช้เพลง Queen
อื
อ่าใช้เพลง Queen แปลว่าชอบตรงเพลง
ม
Queen ใช่ไหมฮะ
ส่วนหนึ่งเร้าใจอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ยดีอยู่แล้ว
ใช่ครับตัวตัวหนังตัดมาก็ก็ดีด้วยนะครับ
ตัวอย่างตัด
อ่า
อย่างตัวพวก
มาดีใช่ฮะ
ตัวอย่างดีอ๋อ
headshot พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ผมก็ยอมรับตัวอย่างซูซ
จริงจริงจริงมันไปช็อกตอนดูอ่ะ
แล้วก็ Harley Quinn ก็ดีมากครับ
อ๋อก็
อะไรนะ
ฮาร์ลีค วินฮาร์ลีควินฮาร์ลีควิน
Harley Quinn Harley Quinn
ผมฟังเป็น Dairy Queen เออก็ก็
อ๋ออะไรก็อร่อยอะไร
ฮาร์ลีควินก็อร่อยฮะก็
ก็ก็
ก็อร่อยอร่อย
ใช้ได้ฮะ
ใช้ได้นะ
บิซาดบิซาดก็อร่อยดี โอเค
อ่ะเลือกของรางวัลครับ มีเสื้อยืดนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับมีเสื้อยืดนะครับจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคครับ
อ่า ครับ
ก็คงได้ตัวนี้ไปแหละเขาชอบอ๋อละ
เฮ้ย หมวกแย่งกันใช่ไหม
อ่ะและหมวกครับจากอลิตา Battle Angel ครับ เอาอะไรดีครับ
ครับเออเป็นหมวกครับของอลิสครับ
เสื้อครับ
ไอ้หมวกมันขาดนะพี่นั่นน่ะรูเต็มเลย
จาก twentieth Century Fox นะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อ
ครับครับขอบคุณ
ค่
กลับไปนะ
มากครับ
ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันจันทร์เย็นติดต่อกลับไปค่ะ
ถ้าได้เสื้อไปก็ไม่ต้องตกใจนะ
ครับสวัสดีครับ
เผื่อๆทีมงานมาเอาเสื้อยัดใส่ไปให้ด้วย
เอ้ย
ครับครับ
พี่
ใจดีใจดีใจดี
เออ
พี่ไม่พี่ มีข้างบนเพียบเลย
<laughs>
วันนี้ทุกคนดูเดือดอะเราไม่เจอกันนานไปปะเนี่ย
ขอ ขอตัวดิ ขอได้ไหม
เฮ้ย
ไม่มีเสื้อใส่นอนเหรอพี่นัน
จะใส่ไปไม่ใช่จะใส่ไปดูหนัง
เรามีคอมเมนต์อะไรจ้ะอันนี้ยินดีกับผู้โชคดีท่านด้วยนะคะ ก็ได้เสื้อไปนะคะ
ตัวอย่างแรกของเรื่อง Us ที่มาพร้อมเพลง I Got Five on It แทบกรีด
ก็ไป
อืม
Glass ครับ ดูตัวอย่างแล้วนับวันรอเลย
แล้วพอไปดูล่ะ
นับวันนับเวลาจบ
ก็นับวันรอเหมือนกัน จะไปแย่งทีวีพ่อพ่อดูลิเวอร์พูลอีก
<laughs>
เป็นไงเป็นไงผล
มันไม่มีใครไม่มีใครรายงานมาฮะ The Pool นรกหกเมตร แค่ตัวอย่างก็โคตรน่าดู
ทำไมอ่ะ
ก็น่าดูมันมีจระเข้ออกมาจากท่อ
เอ้าไอ้เคกินพี่เคนเนี่ย
โอ้
อ่า
เออ
Shallow ครับตัวอย่างก็ตื่นเต้นแล้วสุดยอด
ช เชโร่
เออใช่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 
ไม่ใช่ไม่พี่ต่อไม่ได้ตื่นเต้นฮะ
นะ ขนลุกอ่ะ
ตื่นเต้นเบรก
ขนพองฮะ
ขนพอง ขนพองเลย
forty meter seven down
โหหนัง
forty-seven meter down
forty
อย่าหนัง
ดู
forty
ยากอีกแล้ว
ตัวอย่างแล้วอยากสยองแทน
คือ
ที่
forty
อ๋อที่
จมอยู่ใน
คือ
มันตกลงไปในนั่นไง
กรงอยู่ในกรงสนุกดีนะ
อ่าโอ
เออ
สนุกดี
เคนึกออกแล้วที่ไปเที่ยว
Spider-Man Far From Home ครับ เห็นเจค เจเลนฮาวแล้ว อยากรู้ว่าเป็นตัวอะไร
อื
มันเป็นนักทำเอฟเฟกต์นะรู้สึกอะตัวละครตัวเนี้ย
ม
From home
ค่ะ
หลอกใช่ไหมมันตัวหลอก
ผมกำลังห่วงอย่างนั้นอยู่ฮะ
นะ
เออกำลังห่วงอย่างนั้นอยู่
เป็นสีสันนะมาเป็นสีสันหรือเปล่า
ตื่นเต้นกับตัวอย่าง The Detective Pikachu ครับ เห็นรูปลักษณ์ใหม่ของโปเกมอนหลาย ๆ ตัว เออ พี่ต่อเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แล้วรู้สึกยังไงฮะ
พี่เห็นแล้วพี่รู้สึกไงหนูอยากรู้อ่ะ
แล้วเป็นเสียงไอ้แลเรโนอย่างเงี้ย
เออกำลังจะบอกด้วยว่าพอเป็นเสียงแล้วแลโนด้วยอ่ะแล้วแบบ
แล้วพูดหยาบด้วย
หนูคิดว่ามันจะแบวกว่าเนี้ย
มันไม่แบ๊วก็ตั้งใจเป็นแบบนี้
ไม่แต่แต่จริงๆถ้าใครดูการ์ตูนเนี่ย
พีแก
ไอ้ปิกาจูเนี่ย
พีกาจู
ค่ะ
มันไม่ได้มี character ที่แบบว่า nice นะ
โดดเด่นเหมือนโดเรมอนอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเป็นไงฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันร้ายๆอยู่นะ
อ๋อเหรอครับ
เออ
แต่ว่าคือด้วยความสีสันที่มันฉาบมาอันนี้มันมีขนนะพี่มันเห็นเป็นขนนะไม่
แล้วเสียงแรเรโนก็ถอยเลย
พี่
เราดูแก่ไปเลยเราไม่คิดว่ามันโตขนาดนี้นะเอาจริง
พี่ก็รู้สึกว่า พี่ก็เป็นคนที่
ดูไหมอยากดูไหมฮะ
กับขนเนี่ยพี่ก็จะมีปัญหา
จะชอบโอเคใช่ไหมอ๋อไม่ชอบเหรอฮะ
อืมมันเยอะไป
ๆเยอะไปเนอะมันเห็นเป็นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เรื่องเดียวกันปะเนี่ยเริ่มงงแล้วเนี่ยโอ๊ยไม่น่าใคร
อลิสไม่ อลิสไม่อลิสไม่ควรจะคล้อยไปกับพี่ต่อ
ไม่น่าเลยอ่ะเผลอ
ไม่ควรไม่ควรเลยไม่ควรเลย
อะเออ
ไปไปไป
Suicide Squad ตัวอย่างน่าดูมากแถมใช้เพลง Bohemian Rhapsody ของ Queen ด้วย
อีกเหรอมีอันนี้คืออันใหม่เหรออันใหม่
คนเดิมครับ
อืม
Jurassic World ครับ ฉากเอาฉลามให้ไดโนเสาร์กินในสระสุดยอด ตัวอย่างที่ตื่นเต้นคือ
อ๋อ
Suicide Squad โอ้โห น่าดูมากการโปรโมท พอผ่านดูรอบแรกไป
อือ หือ
The Nun ครับตัวอย่างน่ากลัวมาก
ไปดูรอบสอง
ท่านนี้แหละครับ หงหนึ่งศูนย์
หงนำอ่ะ
โอ้ย
อ่า
อันนั้นนั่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 น
นำใครคะ
เขาบอกมันจะไม่หวังแล้วนะครับปีนี้แฟนแฟนลิเวอร์พูล
ทำใจเหอะแมนยูเขาเก่ง
เย้
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นทางหลักของแฟนลิเวอร์พูล
อืม
ค่ะ
อย่างนี้แหละ
ทำใจไว้ก่อน
แดก
อลินี่มีคนก็บอกอลิตาไม่รู้จักมาก่อนเลย
<laughs>
ดูตัวอย่างครั้งแรกรอวันฉาย จริงๆเหรอ ตัวอย่างแรกที่ออกมานี่ผมแบบ
เออผมก็ตกใจ
ไอ้ยา
ยาตาใหญ่มากเลย
ไข่ห่าน
ไม่คือคนอยากรู้คนอยากรู้จักมันเยอะนะคือหมายถึงว่าจากตัวอย่างอะว่ามันคือ
ที่บ้านมันไข่ห่านเหรอ ไม่อ่านการ์ตูนเหรอ
แต่
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านหนูไม่รู้จัก
ผมผมนั่นได้เลยผมพนันได้เลยอลิสจะต้องชอบ เพราะประเด็นมันเป็นประเด็นที่
ประเด็นเรื่องเรื่องสตรีสตรี
ม มนุษย์
สตรีสตรีสตรีที่พลังเยอะแล้วแล้ว
สตรี
control พลังเออจะเอาไปทำอะไรดีวะเงี้ยเออเจมส์แคเมรอนอยากสร้างเรื่องนี้เพราะว่าอยากให้ลูกสาวตัวเองดูอ่ะ
ไม่รู้จะทำอะไร ต้องเออต้องเอาไอ้นั่นน่ะเล่นเกม
โอ้
คิดดูแล้วกัน
โอ้ยแต่แต่แต่ตอนเป็นการ์ตูนนี่สนุกมากนะ
ย
โอ้ซาบซึ้งมาก
เออ โดยเฉพาะอีตา
อืม ซึ่งการ์ตูนก็คือ success อยู่แล้วป่ะ
พอเป็น
success มาก
เป็นคริสตอฟฟอลเนี่ยก็รู้สึก
มันเหมือนนะพี่ ตอนหนุ่มมันเหมือนมากเลยนะหมอเอโดะ
มันมันเล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อย
หมอเอโดะมันใหญ่เบ้อนะฮะ
เออตัวใหญ่แบกค้อน
คิดดูมีค้อนใช่ไหมแล้วค้อนเฉยๆตีกลัวไม่แรงอะมีไอพ่นอยู่ที่ท้ายค้อนด้วย
เออ
เพื่อให้เพื่อให้แรงเหวี่ยงมัน
ให้แรงเวียง
ช่วยอีกนิดนึง
เฮ้ยแต่หนังการ์ตูนดี
เรื่องนี้ดี
ดูดีมาก
การ์ตูนดีถ้าไปอ่านนี่โอ้โห
โอ้ต้องอ่าน
สี่เล่มเอง เล่มละขนาดนี้
อ๋อเหรอ
พ่อกับลูก
อ๋อ
พ่อกับลูก
อ๋อเป็น relation
แม้ว่าจะไม่ใช่พ่อลูกที่แท้จริง
มันไม่ใช่พ่อสิพี่ หมอมัน
ก็คิดอยู่ใช่
น่า
โอ้
ไหม
หมอมันก็ประมาณหนึ่งหมอก็ประมาณ
ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
Friend Zone ก็สิทธิสตรีเหมือนกัน
ไม่ไม่อะผมไม่เอาอะผมไม่ซื้อว่ะ Friend Zone อะ
The Wonder Earth The Wandering Earth มีสิทธิ์มาฉายเมืองไทยไหมครับ
ดู วัน
คืออะไรก่อนฮะ ตรงนั้นก่อน
เออ คืออะไรคืออะไรอ่ะ
ยากจังเลยอะ
มันเป็นญาติกับ Wonderland Alice
ใช่เหรอพี่
มันก็ญาติ land กับ
มั่วๆไว้อะเออ
Earth คล้ายๆกันแหละ
ผมฟังแล้วเหมือนหนังสารคดีสิ่งแวดล้อมยังไงไม่รู้
จริง
ใช่ป่ะเราจะเละเทะกันไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอฮะไม่ได้
เออไปแล้วก็ไปไปดี
มีไหมมีไหม
มั้งฮะ
กว่าไปดีกว่าเออพอแล้วละ
อ่ะขอความคิดเห็นสุดท้ายพี่ต่อเลือกมาปิดท้ายหน่อยวันนี้
เลือกอะไรฮะ เลือกอะไร
ความคิดเห็นสุดท้ายมาปิดท้ายหน่อย
อลิตาผมไปดูมาแล้ว รอบพิเศษ
อ่า
โอ
มีต่ออีกสองภาค
้
อ่า
โอ
เฮ้ย spoil ไหมเนี่ย
เอ
้
โอ้
อ
อ๋อมันไม่ได้ spoil พี่เขาแค่อัปเดตข่าว
วงในวงใน
เคยดู Easy A หรือยัง
วงในวงใน
ไม่เคยเคยดูอีนี่แรง
อีนี่ อีนี่แรง
ก็เรื่องเดียวกัน
เออ
อ๋อเรื่องเดียวกันเหรอ
โอ้ผมดูไอ้นี่มา อะไรนะ Crazy Rich Asia
หนุ่มไหมหนุ่มไหม
คริสเตียนเอเชียน
โอ้หนุกพี่หนุกหนุก
เดี๋ยวต้องต้อง
หนุก
ก็แบบ cliché แต่ว่า
ต้องพยายามเปลี่ยน mind
เออหนุกหนุกโอ้คลีค
ก็สนุกดี
mindset ของเด็ก
ลี
cliché
cliché cliché
cliché ละครน้ำเน่าเลยอะแต่ก็สนุกดี
ใช่ฝรั่งมันชอบมันไม่เคยดูบ้านทรายทองเฮ้ถ้ามันเคยดูมันจะ
ชอบ เออใช่ใช่ใช่ฉาก Can't Help Falling in Love คือแบบโอ้
<laughs>
ยอย่างนี้เลย
แต่รู้ตัวอีกที เอ๊ะทำไมกูเชียร์นางเอกวะ
<laughs> ละครจริงสนุกดีสนุกดี
เออ แต่มันตัวตัวแวดล้อมมันทำดีมากไง มันก็เลยช่วยได้เยอะ
อ่า จะให้ป่ะฮะ ขอไอจีพิธีกรหญิงหน่อยครับ อ่ะอภินันท์
เออ
อ่าพี่อ่ะพี่นันมีมีไอจีแล้วฮะ
สัปเหร่อดอทคอม
อุตส่าห์
นะ
ไอจีไม่ไอจี
อ่ะก็ขอไอจีก็ก็ให้ดิให้ไปดิ
แกแกจะไปให้
follow ได้ follow ได้ค่ะ follow ได้
เจเจ
อืม
at happyalistoy
สะกด
อืม
com เอ้ยไม่มี .com ตอบ .com ตามพี่ไปเลย at happyalistoy ค่ะ follow ได้ค่ะไม่ติด
แอป
เราเนี้ยตะกี้โยนให้อภินันท์เราก็นึกว่าอภินันท์บอกเดี๋ยวให้ G string เลยอะไรเงี้ย
ไอจี
เดี๋ยว
ไอจี
สติง
อภินันท์เนี่ยไอ้ไอ้ไม่ได้อภินันท์ต้องบอกว่าอินไว้เข้ากลุ่มลับที่
ไม่ มาพูด
คุยไลน์ only
ด้านมืดไม่พูดดิไม่พูด
เออมีแกมีกลุ่ม
อ๋อโอเค
เออ
ลับ กลุ่มลับอะไรนะห้องอะไรกลุ่ม ปิดอะไรเงี้ย
ยิ่งตอนนี้กูหลอนๆตัวเองอะ
อ่ะเอาเป็นว่ายังสามารถติดตาม
บริจาคด้วยนะบริจาคด้วยนะ
เออ
ติดตามรายการได้
donate donate
เออ
donate อภินันท์ได้ donate บาทหนึ่งเนี้ย
จะให้ทำอะไรก็ได้
รับรอง จะใช้ให้คุ้มทุกบาท
โอ้โห อ่ะเขาไปกดไลค์กันได้นะคะที่ Viewfinder Fanpage นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
แน่ใจนะว่าจะมาบวชวัดนี้
หลวงพ่ออย่ามาเลือกปฏิบัติหน่อยเลยค่ะ
แล้วหลวงพ่อติดอะไรเหรอคะ
ก็ติดที่พวกพี่เป็นกระเทยไง
นาข้อบวชนาข้อบวชนาขอบวชสักทีให้สมกับที่เลี้ยงดูอุ้มชูดวงชีวีกราบคุณพ่อกราบคุณแม่ตั้งใจจะทำดีนาข้อบวชบรรพชาเข้าวัดเข้าว่าตอบแทนบิดามารดาบวชเป็นพระจะทำดี กรรมใดที่ลูกเคยก่ออยากจะขออโหสิกรรมเหล้ายาและไวยมุกจะขอหยุดมุ่งสู่ทางธรรมบวชพระทำดีจะเป็นสีบวชพระทำบาปก็อายผีนาคบวชต้องจำบทสวดไม่ได้ท่องลวกๆต้องจำมันให้ดี
ได้หรอ จะเลิกได้อ่ะ อุ้ยหนูกลัวผี อ่ะได้
พระถามมนุษย์โสสิ
ตอบว่าไงอ่ะ
ตอบพระอมพันเตไม่ใช่แค่ท่องนะโมอย่าตอบโยโย่
อ๋อ
what's up เย่เย่
วัดซับ
โอเคโอเค
จากที่บวชเราได้บุญ เดี๋ยวมันจะบาปเอานะคุณสงบจิตใจไม่ให้วุ่นตั้งใจบวชพระนะจ๊ะวัยรุ่น
อ๋อเหรอ ได้ค่ะ
อุกาสะอุกาสะวันทามีพันเตบางคนโดนเทเขาก็หนีไปบวชสัพพังอัปปลาทังบางคนจะ